ยางมาพอนดางพอหน่อย ติงนุบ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 ครับอ๋อโถ พ่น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 ดึงลงไปครับ
อ่าเงินมาเงินมาทางนี้คือของลูก
ปึ้ง เอา <laughs> อีรีบครับพ่อ ลุ่นลุ่นกันครับลุ่นลุ่นกันครับ
อ๋อ มุดป่ามุดดง โอ้ยถืออยู่พี่น้องโอ้ตัวสดเลยตัวนี้ไหม
เอา โอ้ย
โอ้ตัวงามอยู่นี่คนละหน่อย
ของแท้กาขี้เล่นเลยครับปลาดุกหน้าสองตัวแล้วครับป๊อด
โอ้ เราไปพุททั้ง สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พอน้อยว่าเราออกมายามโมงแล้วก็ไปยามเบ็ดเบ็ดสิบกว่าหลางนึงนะครับเสื้อเหยื่อก้นหอยจักละถือมีถือครับพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งมองน้ำไหลนี่นะครับมันเป็นตะเต็มกุดโกงมาหานั่นก็เราโตงไปเสื้อรัดพุทธละครับทางหางกุดโกงไปละครับถือโตงมาพร้อมเลยครับอยู่รถ
อืม
ไปถ้าไปรุ่นนำกันนะครับพี่น้อง
ที่เท่าก็ไม่มาเคอเลยบ่
พี่น้องสวัสดีครับ ไป รุ่นบ่วงหนูกับพ่อน้อยครับผม พ่อน้อยใส่แบบประมาณ สิบคนหลังนี่นะครับ
พ่อพ่อซื้อไว้ มองนี่หลังนึงแล้วก็นี่หลังนึงหันหลังนึงแต่ว่าหลังนี้มีเห็นไม่รู้
เอาแล้ว
ยังว่าแล้วจะมันไปสิเลยนี่แต่เบิ้งห้อยถือนี่นะกัดยาวมุนมุนอยู่
โอ้
มันละไปทางเรือเนาะสิ
นี่ครับตรงนี้ครับที่มันหลุดบ่เห็นบ่วงครับ
เบิ้งทางป่าเข้ากันนะลูกถ้ามันลงไปป่าเขา มีเห็นมุงครับพี่น้องจักมันละลากไปทางเรือ
เอาแล้ว
เรื่องหาอยู่ มันละมาพี่มาพี่ก็น่าจะห้องนะ
ตอนนี้บ่วงหายครับพี่น้องครับ กำลัง ยังค้นหาบ่วงครับผม ครับมันค่าผ้าบ่วงไปมันบ่น่าจะไปได้ไกลนะครับ
คันแปนกับไก่จะได้ลูกเพราะมันมันแปนเด้มันสิกิ่งลงฝุ่นในความคิดของพ่อ
แม่นบ่ครับ อ๋อ
พอมันแปนออกฝุ่นไหม
ครับ
กิ่งแล้วมันก็สิ แล้วมันสิไปยังไงแล้วบัดนี้ ต้องมาสอกแสกหาเบื้องข้างทางก่อนหามาเกี่ยวผม
ฟังเสียงน้ำเย็นสบายแต่เช้าครับพี่น้อง หาบ่วงหนูเฮียซอยกันครับ หนูบ่เห็นดอกครับพี่น้อง เดี๋ยว ย้ายหม่องใหม่ก่อนครับผม ตอนแรกว่าจะไปอั่น ใส่ตรงก่อนครับพี่น้องแต่ว่ายางยางมาพอนดางพอหน่อย ติงนุบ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 ครับ
เมื่อวานมีถือจักโตครับเมื่อนี้เห็นปลาดุกถือแล้วน่ะเลี้ยวไป คือเป็นตะลูดแท้สนุกก็เลย
เห็นหอดว่าเป็นปลาดุกติครับพ่อโอ้ยดีครับ
เรามาเอาไว้ เออปลาดุกแล้วลูกเด็กปีละงางละงางอยู่
เดี๋ยวให้พ่อแม่ พี่น้อง
พอ
เพิ่นเบิ่งไกลๆกันนะครับ ฮึบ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 โอ้ น้ำครับ
เจอปลาดุกแล้วพี่น้องมานี่น้ำเลิกจักหน่อยได้ลูกเอ้ย
นี่ครับ อ๋อโถปลาดุก พ่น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 ดึงลงไปครับ
อ่าเงินมาเงินมาโอ้ได้การเลย
ปึ้งโอ้ใส่งามครับปลาดุกใส่งาม ป๊าดโถ
โอ้มีรูดตัวนี้เนาะโทษโทษโทษเพราะระยะมันรูดมันก็เป็นตะลูดแท้สนเลียวเบิง ด่างไม้ของ
ก็ดินเลยสำหรับปลาดุกมา
คุณมนตรีเพิ่นฝากมาเฮเสิร์ตแต่ข้าวพุ่นล่ะครับ แต่ว่ามากางไว้นี่สามคืนสี่คืนละครับนี่เห็นปลาดุกตัวนึง มัน ป่ามีท่านเคลื่อนที่อยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้น้ำมองอันหน้านะมันคือไหลเสียงแห้งปะไปเบิ่งมองหางทางลุ่มกันนะว่าหามันอันนั้น หาเป็ดตะเสริมโต่งไว้ครับพี่น้อง คนมาต้มละลุดแต่ได้ละลุด
เอาก็ปลดง่ายเลยครับ
โอ้คันมันมีลงมาเอาก็มีสิทธิ์ลุด เพราะว่าหอยคือเป็ดตะลุดแท้ทีแรกว่าเราไปเสือตรง เบิ่งมองเสือตรงอย่างมาเอามีฮักมาละแงงก็เอาเฮาเลย <laughs> หามันหลุดมือ
อ่าตัวแรก
ผมหักแงงหลุดลงน้ำแล้วได้เลย
ตัวแรกมาแล้วครับผม
โอ้ปานนั้น ปานนั้นยังละมาสะเล่าขี้ไข่น้ำ ถึงคิดว่าจะฮื้อกับปานนั้นหรอวะ
มื้อนี้
มันสามสี่คืนละ
พ่อน้อยว่าสิให้
กะเสื้อรัดน้ำแกงละครับพี่น้องหาน้ำเฮาเสินเด้
แต่ว่าเนาะ
อืมงองอ่ะ คืนเอากัน
หือ
ครับบาดนี้ มองไม่ได้ครับนะขี้ไข่น้ำกามพุ่นนะ <laughs> แผ่นเนี่ย อ่ะอันนั้นยังละมาอันนี้มัน ไปบาดนี้ไปเบิ่งมองเสือโต่งกันได้ครับพี่น้อง
โอ้ เนี่ยรถเพิ่นเฮ็ดหยังนั่นครับพ่อ
เราสิลงใส่ด่างแล้วลูก
โอ้
เราหามองใส่ด่างมัน
ลอยลงกลางห้องเลยครับตะเช้า
เราได้จะรอดขี่ลงเด้
ครับ มาฮอดท้ายหนองกุดกว้างแล้วครับ
ปลาเอาแช่ไว้นี่ก่อนเนาะ มันสายน้ำก่อน ไปที่เลยนะ
ปึ้ง ไปหาใส่ตรงกันครับ
โอ้ปลาซิวคือฟ้าแถวมัน ปลาซิวมันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย
ใส่ตรงแล้วจะไปยามเบ็ดต่อครับพี่น้อง
จักได้มองเสือบ่บุต้องไปเบิ่งน้ำก่อนครับขั้นน้ำล้นอย่างไรได้เสือครับมันจะเป็นห้องสายพูดล่ะครับย่างกับไปอีกประมาณร้อยกว่าเมตร
ครับ อันนี้ หน้า ใหญ่รถครับเขางามงามครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ เริ่มออกห่วงแล้วเด้ครับนี่ครับ โอ้ สวยงามอีหลีครับใหญ่รถมาตัดหญ้าออกครับนี่ครับ
เอาได้การวะ
บ่บ่ มีแต่งูเนาะ
นี่จะงู
<laughs>
น้ำล้นวะลุงหมีมองนี่
แต่ว่าหรือว่าใส่หลอกมันจะล้นแล้วดิ
นึกว่าข่อยเอาตรงหน่อยมานี่ เออ เบิ่งมือว่านคือเป็นตะล้นแท้นี่อู้ล้นแล้วนี่ ไอ้การอันนี้เราสิใส่ไว้ น่ะโอ้ยมันไหลแต่เมื่อคืนนี้นี่
นั่นเด้อ
ฮะ
ใส่รอบตรงนี้กัน ปลาสิซ้อสิขึ้นเนี่ยมันสิลงนี่เลย
บ่
เออ
อืม
ปลาซ้อสิขึ้น
อย่าทิ้งนุกๆอยู่บางอย่าง
ใส่ ใส่ปลา ปลาน้อยไปขึ้นแล้ว เพราะว่าใส่หันไว้
โอ้อันรอบรอบน้อยนะบ่เจ้าใส่
ข้าว เออ
อืม
ขุดที่ล่ะใส่มันบ่นั่นหมดเนาะ ปลาลงมันบ่ได้
แล้วมันสิล่นไปเรื่อยอยู่ดอกลุง
เออ
ใส่รถบ่บ่ขุดดอก
ว่า
เฮาตึงน้ำไว้เนี่ยฮะเอาแหง
เออตึงไว้เนี่ย
เออ
ปล่อยเดี๋ยวสโลว์แล้วจะหายเหรอ
แม่นตัว
งูละไว้แถวงูมันบักไล่ๆนี่
เอองู
งูอนาคอนดาบ่ครับ
เออบักกันหน้าคอนดานี่มากคัก
ใส่รอบไปครับ อืม
เพราะว่าทั้งเครื่องมันยังไหลแห้งอยู่ได้ลุงหมี
เจ้
เออ มันคือว่ามันสิล่นอาบไปเลย
โอ้ยล้นอาบเขาหน้าเนี่ย
แมนแมนแมนเอาใส่ไปเลยฝุ่นต่ำไปแย่งปลาพี่น้องเบิ่งเลยคน
เนี่ยปลา
ย่างอ้อมไป
ปลาน้อยเราเพิ่นซ้อสิลง
แมนเบิด เป็นแพอยู่
อ๋อ
แต่เพิ่นซ้อสิมัน อันใดแน่ล่ะ
จังว่าน่ะมันจะลงบ่
หม้องที่เคยมาไต่กบไต่ปลาบืนกับพ่อน้อยครับป๊าดป๊าดปะโถ
มันมาจากไหหน้า จากไหหน้า
ปลาซ้อกันเต็มเลยครับนะครับ
สิเมื่อเอาสะดุ้งบ่มาถึก
เพราะว่าสะดุ้งดีกว่ามึงนี่
อืม
เห็นบ่
พุ่นครับพ่อ
คืออยู่ได้นี่ลุงหมี
ซ้อเต็มเลยครับ
สะดุ้งเนาะ
เออสะดุ้งสิรายการนี้
พุ่นน่ะเป็นแพอยู่
นะครับ
โอ้ เฮ็ดจังใดล่ะลูก
<laughs> เออพ่อ
ปลามันตื่นน้ำมันบ่ได้เข้าง่ายเลย
โอ้ เป็นฝูงเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
จัง จังรอบนี่ รอบนี่ใส่ อะไรเพิ่นซื้อแล้ว มันสิเข้าง่าย
กล่องบ่ฮู้ว่าเห็นบ่เห็นครับนะครับ พุ่นน่ะจุ่มนี่เด้อครับนี่ หัวขึ้นสลบเสียบเล็บ
แม่นเบิดน้ำกอกปลาพุ่นน่ะโอ้มีแต่ปลา
ว่ายไปว่ายมา ป๊าดโถนี่
เฮ็ดหมองกลางกันใส่อันนี้เฮาก็ลูก
ครับพ่อ คึมคึมคึมมาแล้วครับ
สะดุ้งโอ้ยจริงเว้ย
นี่ครับ <coughs> เริ่มกลางตรงเลยครับนี่ครับ
กำลังกลางครับพี่น้อง
เฮ็ดเสาไว้สองเสาครับผม
ไปใส่บ่วงหนูหาบ่เห็นอยู่หลังนึงอยู่ลุงสิกลับไปหาใหม่อยู่
ที่ไหน
พุ่นละนาทอเทิงพุ่นน่ะ
ว่ามันล่างนี้แล้วฉันดินหลวม
ถึงว่าล่ะหารอบนึงล่ะหาบ่พอก็เลย เพิ่งอยากมากลางใส่ตวงไว้
ดินหลวม
ไปใส่ตวงก่อนสันดอก โอ้นี่ปลาบอนไม่รู้มัน
ดินมันหลวมมันก็ถอนไปแหละ
มัน สิมาซ้อขึ้นคือลุงหมีวายดีป่ะ
ฮะ
ปลามันสิมาซ้อขึ้นคือเจ้าวายดีป่ะ
เออไปซ้อขึ้นพุ่นเห็นว่าพุ่นเห็นว่าปลาหน่อย
แมนเป็นแพร่อยู่พุ่นนะ
แต่ว่ามันปลาใหญ่แล้วน่ะ
เออปลาน้อย พวก
แต่ว่า นี่ตัวหนึ่งอยู่ตัวใหญ่ปลาอย่างสวบกินปลาหน่อยมันหันเบิ่ม
ลูกปลาไม้ปลาสอยปลานี่แหละ โอ้ปลา
น้ำกระจายไป ข้าววะ
ปลาขาว
ปลาข้าวลงก็เหรอ
ปลาข้าวบ่ท่านได้ลงมาหอดดอกลุง
เออปลาอย่างพ่อ
เพราะว่าน่าจะเป็นปลาข้อใหญ่ซุ่มที่มันเหลือตอนอันมันแห้งอะมันว่างนี่บ่มีไผมาตองเด้
เออ
ข่อยก็บ่ได้ค่อยได้มาหว่านแหว่านแต่ สาวที่แรกก็เลยปล่อยไว้เลยไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ก็น่าสนดอก
แม่น
ที่แม่นมันเหลืออยู่บวกนี่ละ
เบ็ดมันบ่ค่อยขันหน้ามาบ่กินดอกปลา
แมนอยู่ลุง
หน้ามามันบ่
อึ๊บเสียบล็อกไว้กันได้ครับพี่น้องบาทนี้ ระยะสำเร็จเนาะ
นี่แต่บักปลาตัวไอ้เนาะปลาอด ปลาเบิด
เห็นไว้แล้วก็มาปิดช่องโหว่ตรงนี้ครับ
บัดนี้ก็ละ ขุดขี้ดินอัดนี่จักหน่อยแล้วก็เอาหญ้าบองเงินครับบังๆไว้จักหน่อย หาจักมาละลงมีลงดอกครับกับเอ็ดไว้สละฮะพอได้ลุ้นครับ
รุ่นได้เสียว
ได้บรุซ้ำนี่
ได้อยู่
เอาชิดชิดลักจังหน่อยเลย
เอาเลยจะน้อยก็ได้ครับ
มันได้บังคับเสือกับลักเนาะ
เอาไปเอาสะดุ้งมา
ครับ
เอาไปกิน
มาแล้ว
เส้นหน่อยเนาะ
คันสะดุ้งในการเลยแหละ
ยิ้มสุด สะดุ้งเฮามันใหญ่กว่าปกติเนาะ <coughs> แปดศอก
จังหวัด เบิ่งก่อน คันลุงรถเราบ่มาตึกก็ พอจะเอาสะดุ้งมาถางแปลงใส่แต่เฮาถางปฏิทื่นหนีได้ป่าก็ได้
อ๋อ แม่นบ่ครับ
สั่นซ้ำกันบ่
นี่มันหลุดออกครับ <coughs> มันอยู่กลาง
เห็นอยู่ดอกเดี๋ยว จักลักได้ยาวกว่าหมู่
แต่งหน้าพื้นเรียบร้อยแล้วครับ
กำลังแต่งพื้นครับพี่น้อง อาศัยว่ามีให้มันดันออกครับ วันนี้ยังละแต่งข้างครับ ออกมีทันได้มัดอันนี้ไว้อยู่ได้ลูก หากปลาเฮามันละไหลออกได้เนาะ
อ๋อมัดก้นมันขึ้นสูงจะน้อยครับผม นี่ครับ เบิ่ง ปากทางเลยครับ ต้องลอง
หารุ่นเด้อครับพี่น้องจักเราได้ปลาถือจักมีละครับเอ็ดไว้ถ้าฝนแห้งปลาไหลเงาลงมาก็พอได้ลุ้นครับ
ครับ
เอ็ดแล้วก็ได้เอาสลามโพเพราะลุงหมีแล้วว่ามันมีหมาตัวนึงมาหากัดใส่อยู่เลาะนี่เราวะขั้นมีโพไว้นี่มุนนี่เร่ได้เราหัว <laughs> เรามากัดตรงพอน้อยนะเนาะสินะ ฮะแล้วเอาน้ำมาโพกันไว้เหรอครับ
มันหลอดหน่อยหน่อยเลย
ฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้
เสื้อแล้วได้ครับพี่น้องแต่ว่าเราเอาขี้เหงื่อออกกับมันเฮาดินมันหลายพวด
เบิ่งครับผม
ดินงามันนี่มัน
เป็นปองเป็นทางยางงามเลยครับ
พูดอ่ะอันพอล่ออยู่ ทำความสะอาดบางยาขี้เหงื่อไหลลง เอาออกทิมก่อน
มาลุ้นกันคลิปหน้าครับผมหลังจากใส่ตรงแล้วสิพยายามเบ็ดครับ นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินครับมีพ่อน้อย
พอทั้งเทิงมันไหลอยู่นี่ยมันก็มันไหลหรอก
ใหญ่รถแล้วก็มีใหญ่หมีครับผมอยู่แถวนี้ครับ หาใส่ตรงใส่รอบ ใหญ่รถก็มาตั้งแต่ใส่ดางครับใส่ม่องครับผม
หลานก็เสื้อสองด่างมีสุดสมดอก
มีสดครับบ่ลุง
ว่ามันหนาวแล้วเนาะย้ำจับตะคริวเลย
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับ ส่งผลงานเต็มๆครับผม อันนี้เป็นน้องสองห้องครับผม พี่น้องครับ ก่อนสิไปยามเบ็ด นี่ครับ
แม่นมัดอยู่ใส่
ปอดปลาขาวสูตรครับ สูตรเนี่ย พ่อน้อยบอกว่าเห็นปลาเสี่ยมครับก็เลยยางมาเบิ่งใหม่ครับ โอ้บ่ตื่นคนเสยครับปลาขาวสูตรติดประมาณด่างสามเส้นหาครับผมนะ เห็นบ่คัน โอ้หมองนี้ย่างคักเลยครับนี่ปลา มาหอดน้องกดกว้างแล้วครับพี่น้องครับ ที่นี่แหละครับมารอรุ่นปลาขอใหญ่น้ำกันครับ เมื่อวานเมื่อก่อนแม่ปางมากับพ่อน้อยนี่ย่างเด็ด
เสื้อเนี่ยก้นหอยจักเราเป็นเอาเลยนะครับพี่น้อง
อ๋อมื้อนี้เปลี่ยนเหยื่อใหม่บ่ครับพ่อ
แม่นลูกแต่ว่าสิบ
ก่อนหน้านี้เหยื่อปูครับ
สิบกว่าหลังได้ซื้อลองเบิ่งทดสอบ
นี่แหละครับผมสิบหลังแข็งๆนี่แหละครับ
สิบแปดสิบเก้าหลัง
อ๋อโอ้ย หลังแรกเป็นยังไงครับพ่อ
โอ้มีคือดอกพี่น้องเลย มันน้ำน้ำเหืนหลายไม่กินเบ็ดได้
อ๋อเบ็ดไม้ไผ่ครับ
นี่เหงื่อยังคือเก่า
โอ้เงือกก้นหอยครับผม
กะผู้เสื้องาไม้งาโตะไปครับพี่น้องละหื้อซะก่อนมันน้ำยังหื้นครับปลาเรามีค่อยกินสังเกตละเสื้อเหยื่อหอยครับถึงก้นถึงโห
อืม
อันนี้เสื้อมดหน่อยโหมันยังแต่ว่าก้นมันกินมด เบ็ดกับเบ็ดโด่งไงนะครับ
โลละห้าบาทครับ
ทดลองมันกันน่าสนเนาะ
เนี่ยเขาใกล้อีกก็ก็นี่บ่บ่ได้เด้อครับนะหมองหันเป็นหม่องแตนล่ามครับผม
เออมาขึ้นถึงได้ลูกมันขึ้นนี่
ครับผม ยามมาหลายขั้นหลายดวงแล้วแล้วเด้ครับ สถานการณ์ยังนิ่งๆเงียบๆครับผม
ทางนี้คือของลูก
เอา <laughs> อีหลีบ่ครับพ่อ สาธุเด้อแม่นเด้อพี่น้องเอ้ย
จักว่าแม่นจักนี่ดอกครับแต่เห็นมันห้อง ผงเบ็ดไว้ก่อนครับ คือบ่น้อพี่น้อง ดึงแก่ไปไกลได้มันฮะได้แน่ถือบ่ เออเนาะพี่น้อง <laughs> อ๋อ
ลุ่นลุ่นกันครับลุ่นลุ่นกันครับ
มุดป่ามุดดง โอ้ยถืออยู่พี่น้องโอ้ยมันตายแล้ว
เอา โอ้
ตัวมีใหญ่ก็โดดดอกครับ ปลาข้อน้อยโอ้เบ็ดดงบักใหญ่ ปลาตัวน้อยๆมากินเสย
นี่ขี้ไล่ก็ได้อยู่ครับพ่อครับโอ้ ตอนแรกยังคิดว่าโอ้
โอ้ว่ามันมันมีกินแล้วบ่บักคนหอยกินอยู่ครับพี่น้องโอ้มันมีเป็ดปลาเดะสิบ่นี่
แก้มสะอาดหรือวะนี่นะ ใส่ครับพ่อ
มาตาอย่าเบื่อแล้วนี่ตาขาวๆนี่แหละ
ตาไปทางเขาแล้ว
<laughs> นะเบ็ดโดงบักใหญ่ปลาตัวมีใหญ่ก็ดอกครับพี่น้องมาถือ เอาไปเอ็ดปลาเดะท่อนละครับ ประเดะต้นปลาคอแล้วมีคักปลาโทบ่พี่น้องเอาถุงเลยเด้อครับ ไปย่างต่อเฮาบาน
สองตัวแล้วครับผม
แม่พ่อผงเบ็ดไว้สิเลยโอ้อยู่นี่เนาะ มีท่านฮอดย่ามมันปะเลอครับถ้ามันล่มหนาวจังหน่อยก่อนค่อยน้อยอย่างละเอาไม่ครับเหยื่อกดหอยนี่ ตะเก้ากะว่ามันได้การอยู่ ถือบักสองโลตอนนั้นกับก้นหอยแล้วครับพี่น้อง
กดหอยถึงอยู่แถวๆนี้น้ำหอมนะครับ
แม่นไปย่างต่อบะ
ยางมาหอรีสอร์ทหลังแรกแล้วครับ สิวนออมปุ่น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 แล้วครับ
นี่คือดอกคือตอนเก่า
นี่ครับยามแล้วก็ไม่ยามเบ็ดแล้วก็ไม่ยามดางต่อครับอยู่หม่อง
เบ็ดยังสี่ห้าหลังครับมันขันยางขึ้นมาผู้ด่างตัวนี้ก็เลยผู้ด่างไปก่อนครับเนาะ
หัวน้องกุดกวางครับ เนี่ย เบ็ด ยามดางนี่แล้วก็สิยามเบ็ดไปอีกประมาณสามสี่หลังครับแล้วก็ไปยามดางอยู่ต้นอยู่ไทยน้องกุดกวางอีกพื้นหนึ่งครับผมแล้วก็สิกลับครับ
โอ้ยาหอง
ถึงยังเหรอครับพ่อครับ
ปลาอีไทยตัวนึงครับพี่น้องสอง
โอ้โห
ปักงามเลย
ตัวที่สองเหรอครับพ่อก็ปลาดุกเนาะครับ
เอ้ยได้การได้การ ว่ามันละมีได้แนวถือแล้ว
เดี๋ยวรอพอหน่อยยามแล้วดังกันมาเบิ่งก่อนนะครับ จังที่ชมผลงานครับ
น้ำลึกครับพี่น้องน้ำลึก
มาลุ้นกันเออมาเบิ่งกันครับผลผลงานพ่อน้อยครับ
สองตัวครับพี่น้อง ปลาก้าตัวนึงกับปลาไทยตัวนึงคนไทยแต่ว่าได้ปลาตัวใหญ่ด่างหกเซนครับพี่น้อง
ปลาไปไทยตัวใหญ่ตัวละครับพ่อ พูนะโอ้ย
ถือหอนหอยคนนี้
โชว์โชว์ปลาไม่ได้ครับพ่อเอาให้
นี่ดิ เบิ่งปลากาบัน
โอ้ปากกาโอ้ปากกา กิริตอยู่ครับ
ด่างหกเซนขาปลากาให่ญ่กว่าปูมือหน่อยนึงนี่ครับปลาไทยครับ
นี ใหญ่นะพ่อเนาะ
ความจริงแล้วก็มันมีทื่อเพราะว่าพอน้อยแซ่ไว้หึงแล้วบัดนี้มันขี้ไข่มันกามครับ ปลามาเร็วเห็นมันก็ด่างตัวนี่มันก็ไปทางไม่แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวปลดออกกันเด้อเราอย่างล้างด่างนี่แหละครับพี่น้อง
ยามดางพื้นแดกแล้วกันยางพี่ครับยามเบ็ดมาเรื่อยๆครับ มาถ่ายน้องกดขวางครับผม พ่อน้อยบอกว่าเหลือเบ็ดขั้นสุดท้ายครับผม ตอนนี้ก็ยังนิ่งๆครับยังว่าได้ได้ผลงานอีกครับหลังจากได้ปลาคอเท้าที่ตายไปครับครับ อันนี้ก็มาลุ้นกันครับผมหลังสุดท้ายครับของการใส่เบ็ดครับเมื่อนี้ เงี้ยก้นหอยครับ
ล้างเดียวพี่น้อง ไปนี่แหละครับ
<coughs> นี่ครับ
มีท่านแม่นยามคนหอยบ่สนะ น้อยเบ็ดลองลองเบิ่งซื้อละห้ามพอได้ลุ้น
ครับพ่อ
ยันมีคือได้ดุนี่ก็ได้
เป็นนิ่งๆบ่ครับ
เออเดี๋ยวไม้ทิมพอลอยอยู่ส่งเด้อ
โอ้
ตายก็ห่อนมีตีงอยู่
ฮึบโอ
เสื้อแดงไม้ไผ่ไว้ครับพี่น้อง
้ มาที่นี่ไปยามดางน้ำกันครับนี่ครับดางยุทธนี่ครับ
ยังตะด่างเส้นนึงครับบัน
พ่อน้อยว่าติดปลาดุก พันนะครับพี่น้องครับ
นั่นน่ะคือปลาดุกตัวนึงครับพี่น้อง้
โอ
เพราะว่ามันตาย
โตงามอยู่ตัวนี้ครับนี่
ตายให้ยังเนาะนี่
ยังยังยังอยู่ครับมันยังแม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ลูก โอ้ยแม่นดีบ่
เป็นเป็นด้วยนะครับ
โอ้ตัวสดเลยตัวนี้ไหม
โอ้ย
โอ้ตัวงามอยู่นี่เอาไปปลดเทิงโคกแล้วเนาะ
ของแท้กาขี้เล่นเลยครับปลาดุกหน้าสองตัวแล้วครับป๊อด
โอ้ เราไปปลดเทิงโคกแล้วครับพี่น้อง
พูนครับ
ว่าแม่นละมีได้แนวทื่อแล้วยามมาบักเหงานึง ฮะยังไข่มือนี่แสดงว่าได้สองดุกนี่เนาะ
สองดุกแล้วครับ
ก่อนมีท่านว่าใดเนาะหรือท่านในเงินวิทน้ำ
<laughs>
<laughs> อาบรูดผงตรงนี้เนาะ มีรูดมาเกี่ยวคักปาน
มื้อนี้พ่อน้อยว่าจะกู้ดางเลยครับพี่น้อง ใส่ไว้หลายมือแล้ว
มัน สี่ห้ามื้อเลยครับพี่น้องแซ่ไปพุ่นนะว่าเป็นพาคือด่างจังเม็ดขย้อนมันยังมาชื่อ ต้องไปทำความสะอาดแล้วยังมาเสื้อไหมครับพี่น้อง
มัน ดางก็สุดอยู่หม่องพุ่นแล้วครับ พ่อน้อยยามมาแล้วนะครับพี่น้องครับ
โอ้มืนมืนมืน
มารอชมผลงานปลาดุกงามๆไก่ๆมั้งครับพี่น้อง
โอ้โหมืนพี่น้อง ย่างปีนขอบกู้สะมืนตะกะตะกะ
มันเป็นสั้นบ่ครับพ่อ นี่ครับชมผลงาน
ง่ายพี่น้องเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง
ปลาปลาดุกเป่งๆเลยตัวนี้ครับเห็นแต่ท้องขาวๆพุ่นนะครับ
ชิเลยละ นี่เด้ครับ
โอ
ตัวให้ญ่เด้ตัวนี้
ย
ปลาดุกตัวบักใหญ่
ยังคักยังคักครับ แล้วก็
แสดงว่าปลาดุกกำลังคืนเท่าหนอง
ผลงานครับนี่ครับ
เดี๋ยวพ่อเราไปแต่งคางของหันเราไปเราเอาเส้นนี้เราไปเสือไว้ขึ้นมา
ครับ
เอาใส่เอาปลาดุกใหญ่แล้วเฮามันละโอยมาจากทุ่งนาครับเฮาหนองได้ครับวันนี้
อ๋อครับผม
ปลามันจะขึ้นหนองแล้วครับพี่น้อง
ครับ
นี่เด้ครับตัวหนึ่งมีได้หักแง่งหอยตรงโตนอยู่นี่
โอ้ใหญ่อีหลีเนาะครับเนาะ
ครับปลาอีไทยแน่กับปลาข้อแน่ครับปลากาแน่ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับเสาร์นี้ก็ได้
ปลาไทย
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอลเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับเสาร์นี้ออกมายาม เบ็ดได้ตัวนึงแล้วก็ยามมองยามดางแน่ครับผมได้ปลาสามสี่ตัวครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับพอเธอให้ตำนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ